สวัสดีครับพี่น้อง เราก็สิกินแต่หงคันบอกกินหงก็สิสองแปดห้า กินแล้วเฮียสบายอะ <laughs> ผลงานเพลงหีตรงพ่อหงทอง เพลงของแจ๊กกี้เองนะคะ เออ พี่น้องมื่อนี้ เตยล่าเรียบร้อยแล้วล่ำเสร็จแล้วเขาล่ำมีใส่ก่อนนี่
เอาให้เจ้าของให้เจ้าของเหล่าก่อนเอาเร็วๆเก่งเอ้ย
ยโสธรแม่มึงบอกอีพี่ก็ได้
วังสะพุง
เราเล่นที่วังสะพุงเมืองเลยนะแนว
มือนี่แหม
เมืองเลยแนวเตยหลาเสร็จแล้วเตยหลาเสร็จแล้วเราก็สิไปต่อกันชัยภูมินะ
แต่สัตว์ไว้บริ
แต่บ้านบ่ได้ไปต่อชัยภูมิเลยได้เราจะไปเที่ยวเขื่อนอยู่ <laughs> เราจะไปเที่ยวเขื่อนนะคะทุกคนวันนี้จะพาลูกสาวไปปล่อยผี ที่เขื่อนเราจะไปเต้นอาจะโบจะโบจะโบ
แอลผู้ชาย
เอลแมวมึงบอกเป็นเหนืออีบ้า
เราจะไปแอลปอ
เราจะไปเที่ยว ไปแบบว่าไปเปิดหูเปิดตาที่เขื่อนแห่งใดแห่งหนึ่งที่มีลูกค้าแบบว่าออฟเราไป
ไปซีออปลา ออฟเยหมูก่อน
แค่มึงจ้องหรือแค่เยลี เออ ไปน้ำไป
ไม่ได้จองสรุป
ไปเลย
ไม่ได้จอง
ถอดถอดไม่ถอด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 
เก็บของเราเร็ว
เจอจุ่มน้ำแท้ละแม่
ลูกสาวเก็บของนะครับ
ที่เห็นไปทัวหลาย เจ้าเฮ็ดข่อยไปทั่วครับกูท้อง
เราก็ เราก็จะไปล่องแพกันนะคะ
กูท้องอีหลีบอกมันน้องคิดกูไปทัวร์มาได้เลยกูท้อง
โอ้ยทองยัง
รู้ลูกลูก
ทองคุ้ยทองคุ้ย
แม่ดองแม่ดอง
ไม่ดองโอ้เตี้ยวไว้ลูกเขย
แม่ดองแม่
ลูกเขยด้วยนั่น
ลูกเขย
ลูกเขยแฟนน้องพีนั่นน่ะเออนี่แหละครับพี่นางแฟนน้องพีคนนี้แหละค่ะ
นี่แหละค่ะของนาง พี่พีพี่นาง แฟนน้องพีคนนี้นะคะ
เออคนนี้นะคะไม่ใช่คนขับแท็กซี่นะ บอกพี่คนไหนสรุปคนไหนพี่ขับแท็กซี่ก็มีบอก
คนนี้ละ
อ๋อคนนี้ละเอ้ยปาดอีเป็ดมึงเอ้ยตอบเต็มปากเต็มคำคนนี้ละพะนะ เฮ้ย แฮ่เด็กดัก เราก็สิกินหน่อยลงอยากมงอยากเมาก็ไปอยู่บ่
มันเคลื่อนได้ คือสิไก่
ถามแค่ว่าจะไปหรือเปล่า
รถนั่งได้แค่นั้นไหมล่ะ
ก็ถามแค่ว่าจะไปหรือเปล่า
ไป
เอาถ้าไปก็คือขึ้นรถแค่นั้นจบอย่ามานั่นนู่นนี่
เราก็สิกินแต่ห้อง
<laughs> ไปกับพี่น้องมื่อนี้จะได้ไปจะไปอ่า พาลูกสาวไปเปิดหูเปิดตาพอดีแฟนคลับ อ่าเอื้อยเล็กนิรวันเพิ่น support นะคะก็อยากให้ไปเที่ยว นั่นนู่นนี่น้ำกัน เอา หุ้ยที่นี่นี่ ใส่ ใส่อยี่ใส่รถโอ้ยเป็นยังจะมาจอดรถตันทางไว้ โอ้ย สูกระไดจะเป็นว่าผ่านเนาะ กูเห็นอยู่บ่ขึ้นเตล่าแต่ว่าขึ้นไปไล่สดอยู่ข้างเวทีกูว่าเอาเอาเอาหนูหนูหักค่าตัวนะจ๊ะกวางสิ บ่ขึ้นเตล่าแต่ไปถ่ายคลิปอยู่ข้างเวทีแหม่หัวหน้าแหม่ เออเฝ้าไปน้ำเมียคือว่าล่ะอามโอ้ยอีหลีหัวหน้าข่อยเฝ้าไปน้ำเมียอีหลีหัวหน้าข่อยหัวหน้าเอ้าคุณต้อยหัวหน้าไปไส
ไปแล้วคร
ไปกับไผั
บ ไปกับต่อนะครับ
นาน
ไปแล้วพี่น้อง
พี่น้อง มือนี่ซ้อมาเฝ้า
ต่อมาเฝ้า
ซ้อบ่มีงานไม่
บ่มีงานแต่หังมานอน
แอน
คือคือวันนี้พักผ่อนเต็มที่นะซอพักผ่อนเต็มที่มากเลย
เออ เพราะว่าซ้อนอนอย่างเดียวใช่ไหม
แมน
ไม่แล้วแล้วโพสต์อยู่ว่าแอนอรดีว่างงานแต่นิชานันไม่ว่างมาเฝ้าแฟน
เออ
<laughs>
แมนแมน
อีหลีพี่น้องนี่คือเรื่องจริงมาเฝ้าอยู่นี่เห็นบ่
แมน
แล้วบัดเตยล่านั่น หัวหน้าฮอดบ่ขึ้นเตยล่า
มื้อนี้คือคือคือสิเมื่อย
โอ้ยสิมาเมื่อย
คิดว่าคือสิเมื่อย
คันเมื่อยบ่เล่นโคโลเคเลขึ้นไปไล่สดดอก
แมน
บ่เมื่อยไข่จะมาตัว
นาน นานเออ
เจ้าจะมาเข้าข้างหัวหน้าเจ้า
เออ นาน
อีหลี เมื่อยก็จะขึ้นไปไล่สดขอถามแน่ ฮะ
คือคือว่ามีผู้ใดปลุกเลย
เดี๋ยวบ่ปลูกต้นแล้วขึ้นไปไล่สดแหมแล้วขึ้นไปไล่สดโอ้ยบ่ผ่านบ่ผ่านไม่ผ่านเลยนะ
เห็นบ่ ไปแล้วบ่ทันแล้ว
ไม่ผ่านเลยนะต้อย
คือคือคือไลฟ์สดอ่าไลฟ์สดเสร็จอ่า เพลงหมอลำใจเกินร้อยบอสก็ไปแล้ว
อืม ไม่ผ่านนะต้อยบอกบอสด้วยนะ ไม่เนียนไม่เนียนไปเรียนมาใหม่
เจ้าไปใส่มาท่านเพิ่น
บอกด้วย
เออ
หนู มึงคือว่าท่านขันมึงมาหยัง
คอยเตยล่า
มึงมาหยัง กูกับเตล่าคือกันกับมึงหนึ่งตัว
แล้ว อ่า
แล้วขึ้นไปไล่สดซื้อ
นั่นล่ะ แล้ว คือคือเพลงจบพอดี
ไปไล่สดลงมาแล้วหนี้เป็นน้ำเมียเลยแหม
เพลงจบ เพลงจบ
เอาสิ
เอ้
ก็ไม่ได้สังเกตก่อนข้ามึงกับพระเอก
ย
เพลงจบเพลงสุดท้ายนั่นแหละ
หน่อย
เออนั่นแล้ว
แล้วก็เลยย่างไปเลย
ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะบอสบอกก่อนว่าไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ฟ้าวเรียนน้ำเมียโอ้ย
อันเมื่อคืนเมื่อคืนนี่เพิ่นพากวงเหมือนบ่
เรียนน้ำกลนขึ้นน้ำเมียไป
เขาก็เลยมาถามไปงานมื้อแลง
เออ สอบพอมีงานมีแต่นิชานันนิชานัน
ฮะ
นิชานันปุริสายมีงาน มาเฝ้าผัวแค่นั้นแหละจบ <laughs> เอาท่อนตัว <laughs> จ้า
มันหยือ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
ไอ้
บ๊ายบาย
จะโบจะโบ